สวัสดีครับ ไผ่ที่เพื่อนๆกำลังชมนะครับ กระถางนี้คือไผ่เปร็งข้อถี่นะครับ เป็นตัวที่ทราบอายุนะครับตัวนี้ คำว่าทราบอายุคือไผ่ที่ กอแม่นะครับ ได้ผ่านการปลูกจากเมล็ดมานะครับแล้ว หลายๆสวนก็จะทำการขุดแล้วก็ขยายพันธุ์ แยกออกมาเป็นเง่าแล้วก็ ปลูกเป็นต้นแม่แล้วก็ขุด เป็นต้นพันธุ์แบ่งจำหน่ายออกไปนะครับ ก็จะเป็นตัวที่เราเรียกกันว่าทราบอายุนะครับ ส่วนไผ่เปร็งที่ไม่ทราบอายุ ปัจจุบันก็จะมีอยู่ทั่วๆไปนะครับทางสวนก็มีอยู่เหมือนกันนะครับ สำหรับ ไผ่เปร็งกระถางนี้นะครับ อ่าเพื่อนๆเห็นไหมครับรากทะลุกระถาง แข็งแรงมากๆแล้วนะครับ สำหรับไผ่เปร็งข้อถี่ตัวตัวนี้นะครับซึ่งเป็นตัวทราบอายุของทางสวน คุณพี่ท่านนี้นะครับที่ แบ่งต้นนี้ไปก่อนหน้าท่านก็ได้ สั่งไผ่เปร็งทางสวนไปแล้วนะครับหนึ่ง หนึ่งต้นซึ่งปัจจุบันลงปลูกแล้วก็ออกหน่อ ท่านเพิ่งถ่ายมาให้ชมนะครับแต่ตัวนั้นที่ท่านได้ไปตัวแรกจะเป็นตัวที่ไม่ทราบอายุนะครับ แล้วก็เป็นไผ่เปร็งใหญ่ตัวนี้จะเป็นไผ่เปร็งเล็กนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับอ่าเทียบกับนิ้วผมนะครับ สวยมากๆระบบรากแข็งแรงสมบูรณ์ สำหรับไผ่เปร็งกระถางนี้นะครับก็เตรียมจะส่งให้กับทางคุณพี่ ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ เคยสั่งไผ่เปร็งตัวที่ ไม่ทราบอายุไปแล้วนะครับก่อนหน้า สวยมากๆนะครับสำหรับต้นนี้